ตกนรกอเวจีปอยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติ200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาติ300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติ400,000 ล้านภพ400,000 ล้านชาติ500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์